สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวที่ วัดจุฬามณี ที่ จังหวัดสมุทรสาสงครามนะครับจังหวัดสมุทรสงคราม อำเภออัมพวานะครับ รถเยอะนะครับดูจากรถรถเยอะ นะครับเนี่ยรถเยอะมากเลยนะครับ ผู้คนก็เยอะนะครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับท่านสุภาพบุรุษผู้ใจดีนะครับท่านสุภาพสตรีผู้ใจบุญนะครับ
ก็จะมีในส่วนของ กองอำนวยการอำนวยความสะดวก ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ก่อนเข้าพื้นที่
เราก็กราบสวัสดีนะครับที่มาร่วมบุญที่วัดจุฬาในวันนี้นะพี่นะ
ที่ วัดจุฬามณีนะครับ
ขอกราบสวัสดีนะครับ ท่านที่เข้ามานะครับผ่านจุดคัดกรองแล้วนะพี่นะ อันดับแรกนะครับขั้นตอนของ นะครับเราก็แนะนำนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องขึ้นไปขอพรนะครับ องค์พระประธานนะครับองค์พระประธานในโบสถ์ก่อนนะครับที่มีการปิดทอง
ข้างในก็จะมีของขาย
ลูกนิมิตนะครับอยู่ด้านหน้านะครับอันนั้นเป็นหน้าโบสถ์นะพี่นะ
เป็นตลาดนะครับ
อ่านะครับอันขั้นตอนแรกเราขึ้นไปขอพรองค์พระประธานนะครับซึ่งเป็นพระประจำวัดนะครับ อ่าอยู่ในโบสถ์ของเรานะครับก็มีการปิดทองลูกนิมิตนะครับทางด้านหน้านะครับตั้งแต่เราก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ขึ้นมานะครับห้าสิบสามปีมาแล้วนะครับไม่เคยปิดทองลูกนิมิตเลย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเราก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน เข้ามาร่วมกันทำบุญปิดทองลูกนิมิตทั้งเก้าลูกเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ
แดดก็ร้อน
อ่าเราก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมบุญกันนะพี่นะอ่าทางด้านอ่า ด้านหน้านะครับด้านหน้าโบสถ์นะครับเมื่อนะครับขอพรองค์พระประธานแล้วนะครับ
คนเยอะครับคนเยอะ
ก็เดินลงมานะครับเราจะมีป้ายนะครับจะมีป้ายนะครับอ่าขาลงนะครับให้เดินในโบสถ์เลยนะครับเดินหน้าโบสถ์ลงมานะครับเราจะมีบันไดลงอีก
กำลังปรับปรุงพื้นที่
สามทางนะครับเลี้ยวขวามือของท่านนะครับที่ลงจากโบสถ์มานะครับขวามือของท่าน
เป็นบางส่วนนะครับ
อ่าจะเป็นอ่า องค์ใหญ่นะครับอ่าจะมีป้ายบอกเลยนะครับท่านว่าลงจากโบสถ์มานะครับซ้ายมือของท่าน
น้ำผึ้ง น้ำตาลขนม
ก็จะเป็นองค์แรกนะครับองค์แรกของทางวัดนะครับ อ่าก็เดินตามป้ายมานะครับ องค์แรกของทางวัดนะครับเป็นองค์สีขาวปูนปั้นนะครับเป็น อ่าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับปางพรหมาสุริเทพนะครับ อ่าเป็นองค์แรก